วันนี้สุภาพรจะพามาทำเมนู ผัดผักบุ้งค่ะ นี่ผักบุ้งนายอดน้อยๆแม่บ้านที่ทำงานเก็บมาให้ค่ะ ใส่สันคอค่ะ ผัดพริกแกง นี่ค่ะ เรามาเตรียมกระทะกันเลยค่ะ เตรียมผัดกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะพริกแกงเรานะคะ เราใช้กระทะเก่าที่ลูกเราผัดทำไข่เจียวเมื่อคืนนะคะเพื่อนไข่ดาวเมื่อคืนค่ะเพื่อนๆแล้วก็มาใส่พริกแกงกันเลยค่ะพริกแกงเราจะเผ็ดๆหน่อยนะคะ ใส่หมูสันคอค่ะ เราจะใส่ไม่เยอะนะคะ เราจะทำไปทานที่ทำงาน ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซอสค่ะ น้ำปลานิดนึงค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่น้ำเปล่าค่ะ เอาค่ะ ถ้าผัดกะเพราผัดพริกแกงผัดอะไรก็ต้องมีจานแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำมันเดือดแล้วเราก็ลงผักบุ้งกันเลยค่ะบุ้งลง ถ้าผักบุ้งมันไม่หลายวันมันก็จะสวยกว่านี้นะคะ แต่ทีนี้ผักบุ้งแม่บ้านที่ทำงานซื้อเก็บมาให้หลายวันแล้วค่ะ ก็เลยไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ผักบุ้งเราสุกก็ไปทานได้แล้วค่ะ เรามาใส่น้ำมันหอยกันเลยนะคะ ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เราจะไม่ชิมนะคะ เพราะว่าเราทำทานเอง ใส่เครื่องปรุงขนาดนี้น่าจะพอดีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ งั้นปิดแก๊สกันเลย แล้วก็ไปทานที่ทำงานเลยค่ะ เราจะทำยังไงดีเอ่ย กล้องเห็นค่ะ นี่ค่ะ สุภาพรไปทานที่ทำงานนะคะ เมนูเช้านี้ของสุภาพรค่ะ นี่ค่ะ ผัดผักบุ้งพริกแกงหมู หมูสันคอค่ะ ไปทานกันที่ทำงานเลยค่ะ